แล้วก็นอกจากไอตัวค่าเผื่อการลดมูลค่านะคะ มันก็จะมีพระเอกสำคัญนะคะของการคำนวณ
อือฮึ
รายการของที่ดินอาคารอุปกรณ์ จริงๆต้องพูดว่าอาคารและอุปกรณ์ เพราะว่า
ใช่
อาคารและอุปกรณ์เนี่ยอายุการใช้งานมันค่อนข้างจำกัดนะคะ ทีนี้พออายุการใช้งานจำกัดเนี่ยการให้ประโยชน์มันก็ลดลงเรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีเนาะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีที่มาที่ไปว่าเราต้องแบบคิดค่าเสื่อมราคาของไอ้พวกอาคารอุปกรณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะในงบการเงินนะคะ ซึ่งหลักการง่ายๆของการคิดค่าเสื่อมราคานะคะก็คือว่าเราจะต้องคิดอย่างมีระบบนะไม่ว่าจะระบบอะไรก็แล้วแต่แต่ต้องคิดอย่างมีระบบตลอดอายุการใช้งาน นั่นแปลว่าเราต้องคิดแล้วแหละว่าอายุการใช้งานมันเป็นเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะใช้ระบบในการคิดค่าเสื่อมราคาแบบไหนนะคะแล้วก็พอคิดแล้วเนี่ยอย่าลืมทบทวนอย่างสม่ำเสมอค่ะว่าทุกวันนี้อายุการใช้งานที่เราใช้เนี่ยมันเหมาะสมแล้วหรือเปล่านะคะเคยคิดว่ารถคันนี้จะใช้งานได้10ปีแต่จริงๆตอนนี้เราอยู่ในปีที่11แล้วแปลว่าเอ้ย10ปีมันยังเหมาะสมไหมอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็การคิดค่าเสื่อมราคาเนี่ยเราจะเริ่มต้นเมื่อพร้อมใช้งานนะคะก่อนหน้านี้ที่เราบอกว่าเวลาที่เราแบบบันทึกรายการต่างๆนะคะเกี่ยวกับที่ดินอาคารอุปกรณ์ค่ะเราต้องรวมต้นทุนต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สตาร์ทวันคิดค่าเสื่อมเวลาที่เริ่มใช้งานเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยวันที่คิดค่าเสื่อมก็ควรจะระบุดีๆนั่นเองนะคะพี่หนอมตัวนี้ต้องถามพี่หนอมค่ะว่าโดยปกติแล้วแบบส่วนใหญ่พี่หนอมเห็นเขาใช้วิธีการคิดค่าเสื่อมแบบไหนกันบ้างอะคะ
อืม ครับ โอ้ใช่เลย อืม ครับ โอ้ไม่อยากจะพูดพอขึ้นมาสามัญนะที่เคยเจอมาแบบเอาจริงๆนี่ทำประสบการณ์ทำงาน20ปีได้เนี่ยเส้นตรงเนี่ย99.99นะครับ
<laughs>
ไม่เคยเจอคือถามว่าเคยเจอไหมเจอบ้างแต่โหน้อยมากอะแล้วต้องเป็นเคสแบบเฉพาะทางจริงๆที่เขาคิดว่ามันตอบโจทย์ที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ อืม
ของการคำนวณกำไรหรือขาดทุนของเขาอะเขาก็เลยใช้แต่ว่าแล้วถ้าพูด spoil ไปอีกนิดนึงฮะจะมักจะเส้นตรงตามภาษีด้วยไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ อืม
ครับ <chuckles>
ค่ะซึ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะในมาตรฐานรายงานทางการเงินอ่ะเขาก็บอกว่าเราสามารถใช้วิธีการไหนก็ได้ที่มันเป็นระบบนะซึ่งอาจจะเป็นวิธีเส้นตรงหรือว่าเป็นวิธียอดคงเหลือลดลงนะคะหรือว่าวิธีจำนวนผลผลิตประมาณนี้นะคะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้วิธีเส้นตรงกันนะแล้วบอกตามตรงเลยในตัวแบบโปรแกรมบัญชีอ่ะพี่หนอมหนูก็ไม่เคยเห็นว่ามีโปรแกรมไหนที่แบบสามารถรองรับวิธีการคำนวณได้หลายๆแบบส่วนใหญ่เราก็จะเห็นวิธีการใช้วิธีเส้นตรงในการคำนวณค่าเสื่อม
ครับ
ฉะนั้นน่ะเราก็เลยแบบเอาง่ายมาก่อนแล้วกันว่าแบบใช้วิธีเส้นตรงนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดไปดูในมุมมองของเรื่องของการบัญชีเนี่ยเราก็ต้องดูว่าแบบการให้ประโยชน์อ่ะมันลดลงแบบไหนเราก็ค่อย เลือกใช้วิธีการคำนวณแบบนั้นนะยกตัวอย่างง่ายๆเลยอะอย่างเช่นถ้าเราแบบเป็นคนผลิตเกมออนไลน์หรือว่าเราได้รับลิขสิทธิ์เรื่องของเกมออนไลน์มาแน่นอนตอนที่แบบเกมมัน
อืมอืม
launch แรกๆอะมันบูมแน่นอนมันต้องมีคนมาใช้เยอะอะค่ะ
ครับ จริง
วิธีการคำนวณค่าเสื่อมอะถ้าเราคิดเนาะยังไม่ต้องไปคิดว่าจะเอาแบบไหนอะเราคิดง่ายๆมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงแรกๆเยอะแล้วก็ตอนหลังพอเราหารายได้ไม่ค่อยได้จากเกมนี้แล้วอะค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเกิดน้อยลงตามลำดับอะไรประมาณเนี้ยนุ้งก็เลยมองว่าถ้าอย่างเงี้ยมันก็น่าจะไม่เหมาะกับวิธีการใช้วิธีเส้นตรงหรือเปล่าอาจจะต้องใช้วิธียอดคงเหลือที่ลดลงหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นชวนคิดนะคะให้หลายๆคนแบบลองพิจารณาดูเนาะเวลาที่เราเลือกวิธีในการคำนวณค่าเสื่อมนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการบันทึกค่าเสื่อมราคานะคะเราก็บันทึกเดบิตนะค่าเสื่อมราคาเข้าไปเป็นค่าใช้จ่ายของงบกำไรขาดทุนนะคะแล้วก็เครดิตค่าเสื่อมราคาสะสมเป็นบัญชีคอนทรานะคะ
อือฮึ
ที่เอามาหักกบกับตัวต้นทุนของที่ดินอาคารอุปกรณ์ตรงนี้ไปนะคะในงบการเงินนั่นเองนะคะ